ก็อบลินสเลเยอร์เล่มที่ 4 ตอนที่ 3 เรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
ゴブリンスレイヤー。
นี่จะนอนไปถึงไหนเนี่ย ตื่นได้แล้ว เสียงที่ดังฟังชัดของพี่สาวดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศยามเช้า จนเด็กชายรู้สึกแสบแก้วหู พอเขาเปล่งเสียงอื้ออ้าที่ไม่รู้หมายความว่าอะไรออกมาพลางลุกขึ้น แสงสว่างสีขาวก็ทิ่มแทงเข้ามาที่เปลือกตา พระอาทิตย์ยามเช้า เช้า เช้าแล้ว เช้าแล้วเหรอเนี่ย เด็กชายดีดตัวขึ้นมาจากเตียงที่ทำด้วยฟาง แล้วก็ยืดตัวอย่างเต็มที่ อากาศที่สูดเข้าไปนั้นทั้งเย็นและสบายใจ และดูเหมือนจะมีกลิ่นหอมๆลอยอบอวลอยู่ด้วย กลิ่นขนมปังนี่นะ มันคืออาหารเช้า ถ้าไม่รีบตื่นเดี๋ยวอาหารเช้าจะถูกเก็บทิ้งไปซะก่อนนะ พี่สาวของเขาบอกเช่นนั้น เด็กชายจึงบอกว่ารู้แล้วล่ะนะเด็กชายตอบกลับพี่สาวด้วยความหงุดหงิด จากนั้นก็ถอดเสื้อออกแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า พอเช้าแล้วก็ไม่สามารถใช้เวลาอย่างสูญเปล่า แม้เพียง1 นาทีหรือ1 วินาทีได้ ยิ่งกว่านั้นยังหิวแล้วด้วย ทางที่พอหลับตาก็กลายเป็นตอนเช้าทันทีแท้ๆ แต่ทำไมท้องมันถึงได้หิวขนาดนี้ได้ล่ะเนี่ย พี่สาวจะรู้คำตอบไหมนะ ก็อยากจะถามอยู่หรอก แต่ตอนนี้กินข้าวเช้าก่อนดีกว่า อรุณสวัสดิ์ครับพี่ อรุณสวัสดิ์พี่ ต้องพูดว่าอรุณสวัสดิ์ครับสิ บ้านหลังเล็กๆที่ห้องครัว ห้องกินข้าว และห้องรับแขกรวมกันอยู่ในห้องเดียว พอกระโดดเข้าไปในนั้น พี่สาวก็อารมณ์เสีย จริงๆเลยนะเธอเนี่ย เพราะเป็นแบบนั้นนั่นแหละ เด็กคนนั้นถึงต้องคอยดูแลตลอดเวลา รู้ตัวบ้างไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวกับยายนั่นสักน้อย พอหยิบยกเรื่องของเพื่อนสมัยเด็กที่อาศัยอยู่บ้านข้างๆ เด็กชายก็เบ้ปากไม่พอใจอีกครั้ง เพราะเป็นเด็กที่โดนให้ทำทุกอย่างทั้งที่อายุน้อยกว่า1 ปี ตัวเขาก็เลยได้รับการดูแลเหมือนกับเป็นน้องชาย เด็กชายไม่ค่อยชอบใจเรื่องนั้น แต่ว่าถึงจะประท้วงเรื่องนั้นไป พี่สาวก็เอาแต่หัวเราะคิกคัก ให้ตายสิ ในเมื่อเป็นพี่สาวก็อยากให้ช่วยแคร์ความรู้สึกของน้องชายสักน้อย เอาเถอะเอาเถอะรีบๆกินซะ ครับการประท้วงถูกปฏิเสธอย่างไร้ความปราณี และถูกพี่สาวใช้ช้อน ชี้สั่งให้นั่งลงกินอาหารเช้าแทน ในจานที่ถูกวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะมีขนมปังซึ่งมีไอน้ำลอยขึ้นมา แล้วก็ซุปนมวัว ถ้าเป็นวันที่แม่ไก่ออกไข่จะมีไข่คนให้กินด้วย แต่แม่ไก่ก็ไม่ได้ออกไข่ให้ทุกวัน สตูที่ทำได้เฉพาะที่เชือดไก่นั้น คืออาหารโปรดของเขา กลิ่นหอมน่าอร่อยนั้นไม่ดีกับท้อง พอไม่มีวิธีที่จะทำให้สิ่งนี้สงบลงได้ เด็กหนุ่มก็หยิบช้อนขึ้นมา เอ๊ะ สวดมนต์ให้เรียบร้อยก่อนสิทันใดนั้นเสียงของพี่สาวซึ่งกำลังหันหลังเช็คสภาพของหม้ออยู่ก็ดังขึ้นมาเหมือนกับคาดเดาเรื่องพวกนั้นได้ เด็กชายที่บ่นอุบอิบวางช้อนลงบนโต๊ะประสานมือทั้งสองเข้าหากัน ท่านผู้ที่มีความปรารถนามากมายกว่าสายน้ำกว้างใหญ่กว่าทะเล ขอขอบพระคุณที่ทรงประทานความรู้ที่มีประโยชน์แก่พวกเรา ดีมากดีมาก กินได้ พี่สาวกล่าวเช่นนั้นหลังจากเด็กชาย สวดมนต์เสร็จสำหรับหมู่บ้านบุกเบิกการบูชาพระแม่ปัตตภีถือเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเด็กชายรู้สึกภูมิใจที่บ้านของเขาแตกต่างกับคนอื่นพี่สาวของเขาเรียนรู้การเขียนอ่านและคำนวณในวัดของเทพปัญญาตอนนี้เธอกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นผู้สอนแล้วเพราะอย่างนี้ถึงพ่อแม่ของพวกเขาจะเสียชีวิตไปแต่พวกเขาก็ยังดำรงชีวิตอยู่ได้ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกขอบคุณองค์เทพแห่งปัญญามากแต่ว่าเด็กชายก็ดื่มน้ำซุปเอาขนมปังมาฉีกแล้วจุ่มในน้ำซุปก่อนจะกินไปพลางคิดไปว่าอยากจะเป็นนักผจญภัยจังเลยแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะบอกเรื่องแบบนั้นกับพี่สาวอย่าไปที่ป่าทางทิศตะวันออกนะรู้แล้วนะกลับมาก่อนเที่ยงนะจะได้ไปวัดก็บอกว่ารู้แล้วไงเด็กชายหันหลังให้เสียงของพี่สาวที่พูดจู้จี้น่ารำคาญแล้วก็วิ่งไปบนถนนที่รู้จักเส้นทางเป็นอย่างดีมาตั้งแต่เกิดเอ๊ะจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมันก็คงจะเกินไปหน่อยมั้งที่ด้านหลังมีดาบไม้ซึ่งพี่สาวให้มาเป็นของขวัญวันเกิดเมื่อไม่นานมานี้กำลังกระเด้งไปมาอยู่เรื่องที่เขาชอบทำในระยะนี้คือการกวัดแกว่งดาบเล่มนี้แล้วก็เล่นเป็นนักผจญภัยแน่นอนว่าเจ้าตัวคิดว่ามันเป็นการผจญภัยจริงๆวันนี้ปาร์ตี้ของเขาขาดไปคนหนึ่งเด็กคนนั้นที่อาศัยอยู่บ้านข้างๆวันนี้เธอเข้าไปในเมืองช่างขี้โกงจริงๆทั้งที่ฉันยังไม่เคยเข้าไปในเมืองแท้ๆเลยเด็กชายกล่าวเช่นนั้นเขาชักดาบออกมาจากข้างหลังแล้วฟันใส่ต้นไม้จนกระจุยกระจายอย่างไร้ความหมายโอ้โหเจ้าหนูมาฟันดาบเล่นบนถนนที่มีคนเดินไปเดินมาแบบนั้นมันอันตรายนะคุณตาเกษตรกรที่อยู่เยื้องๆกันหันมาเห็นอย่างกระทันหันแล้วส่งเสียงพูดขึ้นมาแบบนั้นท่าทางกำลังรดน้ำให้กับพืชผลในไร่คุณตาพูดขึ้นแล้วก็ยืดเอวที่นั่งยองๆอยู่ครับคุณตาเด็กชายตอบกลับเขาไปเช่นนั้นชื่อเสียงของตัวเองคือชื่อเสียงของพี่สาวเด็กชายเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีตั้งแต่เด็กจึงเก็บดาบไปไว้ที่ข้างหลังขอโทษนะครับเด็กชายกล่าวเช่นนั้นคุณตาก็บอกว่าโอ้ระวังระวังหน่อยนะคุณตาที่ทุบเอวไปพลางยิ้มแย้มไปพลางคนนั้นเดินออกมาจากไร่เหมือนกับจะหยุดพักชั่วคราวคุณตาซึ่งเดินมาอยู่ที่ข้างๆของเด็กชายคนนั้นถอนหายใจพลางหยิบผ้าที่เหน็บอยู่ที่เอวออกมาเช็ดใบหน้าเพราะดินฝุ่นโคลนและเหงื่อปะปนกันเลยทำให้ผ้าที่เช็ดเลอะเทอะกลายเป็นสีน้ำตาลอย่างรวดเร็วเด็กที่อยู่ด้วยกันเป็นประจำไปไหนแล้วสล่ะยายนั่นวันนี้ไปในเมืองนะครับพอเด็กชายเบ้ปากพูดแบบนั้นคุณตาก็พยักหน้าพร้อมกับพูดว่างั้นเหรองั้นเหรอเด็กคนนั้นน่ารักดีนะเขาคงจะไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆจากในเมืองมาแน่ๆตั้งตารอดูได้เลยนะเจ้าหนูผมก็คิดว่าใหญ่นั่นไม่เหมาะกับการแต่งตัวสวยๆหรอกครับคุณตาเอามือหยาบกระด้างที่มีโคลนติดอยู่ไปลูบหัวของเด็กชายที่ทำแก้มปองพอเห็นเขาทำตัวอย่างที่คิดไว้คุณตาก็หัวเราะออกมาอีกครั้งเอาน่าไว้เห็นเขาแล้วค่อยพูดก็ได้ที่พูดเมื่อกี้เดี๋ยวตาจะเหยียบไว้ก็แล้วกัน โอ้เจ้าหนูจะไปวัดตอนบ่ายใช่ไหม พี่สาวบอกให้ไปเรียนนะครับ นั่นเป็นเรื่องที่ดีนะ คุณตาพยักหน้า หลังจากนั้นก็ทำหน้าบึ้งแล้วก็เอามือทุบแถวแถวบริเวณเอวเบาๆ ที่จริง ตาปวดเอวนะนะ ช่วยไปบอกหลวงพ่อว่าตาขอยามากินหน่อยได้ไหม เข้าใจแล้วครับ ยาแก้ปวดเอวใช่ไหมครับ พอเด็กชายพยักหน้า คุณตาก็ทำหน้าตาบิดเบี้ยวแล้วก็พูดว่า ดีมาก พร้อมกับยิ้มออกมาให้เห็น เฮ้จริงสิ เจ้าหนู เธอถูกพี่สาวบอกว่าอย่าไปที่ป่าทางทิศตะวันออกแล้วใช่ไหม ก็ถูกบอกมาอยู่หรอกนะครับ เด็กชายพูดแบบนั้น แล้วก็เอียงคอสงสัย จะว่าไปทำไมถึงห้ามไปล่ะครับ อะไรกัน พี่เจ้าไม่ได้เล่างั้นเหรอ ไม่ได้เล่าครับ ป่าทางทิศตะวันออกนะนะ คุณตากล่าวเช่นนั้น แล้วเอามือกอดอกอย่างเคร่งครัด จากนั้นก็ถอนลมหายใจออกมา แล้วบอกว่า มันมีก็อบลินโผล่ออกมานะสิ นักผจญภัยงั้นเหรอ พวกเขาไม่ทำอะไรหน่อยจริงๆล่ะเนี่ย ตรงปลายทางของถนนลูกรังที่ทอดยาวออกมา นอกหมู่บ้านบุกเบิก มีป่าที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นจนมืดมน คนหนุ่มๆของหมู่บ้านบุกเบิกที่ตั้งอยู่ตรงทางเข้าป่านั้น ถึงจะบอกว่าหนุ่มแต่ก็อายุเกิน 30 ปีแล้ว มีคนคนหนึ่งกำลังพูดพึมพำว่านักผจญภัยงั้นเหรอ พวกเขาไม่ช่วยทำอะไรหน่อยจริงๆเหรอเนี่ยถึงแม้ในมือจะถือหอกเก่าๆที่ขัดสนิมออกไปแล้ว แต่ก็หวาดกลัวจนพึ่งพาไม่ได้ เพราะการถือหอกไปร่วมสงครามนั้น เป็นเรื่องที่ผ่านมา 10 ปีแล้ว ถึงอย่างนั้นระหว่างที่เฝ้าระวังหลังอยู่นั้น สงครามก็จบลง โดยที่ยังไม่ได้ทำอะไร ถึงจะถูกชักชวนเพราะมีก็อบลินโผล่มา และในหมู่บ้าน มีคนที่มีประสบการณ์เคยทำสงครามอยู่น้อย ก็เป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกลำบากใจ แม้ทางกิลจะช่วยรับประกันความปลอดภัย แต่ถ้ามีพวกโจรป่าออกมา ตาก็ไม่ค่อยสบอารมณ์นักหรอกนะ ผมเองก็กลัวผู้ใช้เวทมนต์เหมือนกันครับ คนหนุ่มที่พูดออกมาเบาๆเหมือนบ่นพึมพำก็คือผู้ชายอ่อนแออายุ 20 ปี เขาจัดท่าสะพายขวานสำหรับผ่าฟืนบ่อยๆ อย่างที่ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี ได้ยินว่าต่อให้เป็นผู้หญิงก็ประมาทไม่ได้หรอกนะ เพราะอาจจะถูกปอกลอกจนหมดเนื้อหมดตัวก็เป็นได้ ข้าเองก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน อดีตทหารกระซิบมาเบาๆว่าอย่างนั้น ที่หมู่บ้านที่อยู่อีกฝั่งของภูเขามีพวกวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมาทำงานทอผ้า เจ้านั่นมันบอกว่า ฉันไม่อยากกินขนมปังแข็งๆไปนานๆ แต่ขอเป็นนักผจญภัย แล้วใช้ชีวิตอย่างอิ่มหนำสำราญ แม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆก็ดีกว่านะ ก็เลยหนีออกมาจากหมู่บ้านแต่ว่าที่จริงแล้วมันก็ไปตกหลุมรักผู้ชายเวทมนต์สาวเผ่าเอลที่มาที่หมู่บ้านต่างหากล่ะ มีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย เรื่องแบบนั้นตรงข้ามกันเลยนะ มีนะ ฉันเคยได้ยินว่ามีผู้หญิงถูกนักผจญภัยที่มาที่หมู่บ้านล่อลวง และก็ข่มขืนบ่อยๆ คุณปู่เคยบอกว่าอย่าพูดบ้าๆไม่ใช่หรือไง หัวหน้าของพวกคนหนุ่มซึ่งเป็นชายอายุ 20 ปีชวนให้คิดว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านคนต่อไป พูดด้วยสีหน้าจริงจังเช่นนั้น ว่ากันว่าหมู่บ้านที่จ้างนักผจญภัยไว้เท่านั้นแหละที่จะปลอดภัย เวลาถูกพวกก็อบลินบุกมาโจมตี แกยกลูกสาวของแกให้พวกก็อบลินไปน่าจะดีกว่ามั้ง แกเองก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องที่พวกผู้หญิงเป็นแม่ค้าโดนฉุดลงรูไปไม่ใช่หรือไง อดีตทหารพยักหน้าให้กับคำพูดที่ผู้ชายขี้ขลาดที่บ่นพึมพำออกมาว่าไม่ชอบใจบ้างละ ไม่เอาด้วยบ้างละ เรื่องที่คุณปู่เล่านะไม่ผิดแน่ เพราะท่านรู้เรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้มามากกว่าฉัน แต่ว่านะไอเรื่องก็อบลินเนี่ยถึงจะปล่อยไป โดยไม่ต้องไปจ้างพวกนักผจญภัยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่ใช่เหรอ ถ้านานๆทีมันโผล่มาสักตัวสองตัว ก็แค่ไล่มันไปก็พอ เรื่องก็อบลินน่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก หัวหน้าส่ายหน้าด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย แต่คุณปู่ก็เคยเล่าไว้ว่าพวกมันจะทำรังแล้วก็ลักพาตัวพวกเด็กผู้หญิง หรือภรรยาไปนะแต่ว่าลำพังแค่พวกเราคงฆ่าพวกก็อบลินไม่ไหวหรอกจริงไหม พอผู้ชายที่เคยเป็นทหารพูดแบบนั้น ผู้ชายขี้ขลาดก็ร้องออกมาว่าเอ้ยด้วยเสียงที่เหมือนกับกำลังจะถูกฆ่าซะเดี๋ยวนี้เลยไม่น่าจะเป็นแบบนั้นหรอก เอาเถอะมาช่วยกันไล่พวกก็อบลินไปจากหมู่บ้านกันดีกว่า งั้นก็ช่วยไม่ได้นะ อดีตทหารพูด นักผจญภัยนะหากินด้วยเรื่องแบบนั้น ให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาเถอะ ให้ตายสิ ไอ้พวกปอดแหก เอานะช่วยคิดถึงความรู้สึกของเจ้าหมอนี่หน่อยเถอะเนาะพอหัวหน้าประนามผู้ชายขี้ขลาด อดีตทหารก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นราวกับจะปกป้องเขา นั่นเป็นเรื่องของความสงบสุขในอนาคตที่แกกับลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านจะต้องสร้างขึ้นมา แต่ว่าเรื่องอื่นมันคงไม่ได้ราบรื่นแบบนั้นหรอกนะ พอถูกพูดใส่มาแบบนั้น ต่อให้เป็นหัวหน้าก็จำใจต้องเงียบคนหนุ่มในชนบทนั้นหลงไหลในการเป็นนักผจญภัย อยากมีอะไรกับผู้หญิง อยากกินอาหารอร่อยๆ อยากใช้ชีวิตหรูหรา ไม่ได้อยากจะทำไร่ไถนาอยู่ที่บ้านนอกไปตลอดชีวิตถ้าต้องเป็นอย่างนั้นล่ะก็ พวกเขาก็อยากจะต่อสู้กับมังกร ไอ้เรื่องการเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมที่จะตายนั้น ถ้าแค่พูดมันก็พูดได้ พวกผู้หญิงก็เหมือนกัน จะทำไร่ไถนากับพวกหน้าตาน่าเกลียดอยู่ที่บ้านนอก หรือจะไปถวายตัวรับใช้พระเจ้าและสวดมนต์ไปจนตายอยู่ที่วัด หรืออย่างเลวร้ายก็ถูกพวกโจรบุกเข้ามาข่มขืน หรือไม่ก็ถูกจับไปขายตัวเพื่อชดเชยเงินที่ให้พวกมันได้ไม่พอถ้าต้องเป็นอย่างนั้นล่ะก็พวกเธอก็ยอมค้างคืนกับพวกนักผจญภัย หรือไม่ก็เผลอฝันว่าอยากจะออกเดินทางไปด้วยกัน ถ้าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งหน่อยล่ะก็ พวกเธอจะคิดอยากที่จะเป็นนักผจญภัยสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเหมือนอย่างผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ย่อมจะเป็นห่วงลูกสาว น้องสาว ลูกชาย น้องชายของตัวเองกันทั้งนั้นแหละ การบุกเบิกชายแดนนั้นค่อนข้างโหดร้าย เพราะมักจะมีสัตว์ประหลาดโผล่มาไม่หยุดไม่หย่อน แต่ถึงอย่างนั้นทางกองทัพก็ไม่ได้ส่งกำลังมาปกป้องแต่อย่างใด กษัตริย์ที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตา ก็คงจะกำลังยุ่งอยู่กับการปราบมังกรหรือเทพมาร วิหารที่บูชาเทพเจ้า ได้ส่งคนมาก่อสร้างวัดเหมือนกับจะคอยช่วยเหลือ จะว่าเป็นการปลอบใจมันก็ปลอบใจได้ มีการเก็บภาษี มีฝนตก มีลมพัด เกิดความแห้งแล้ง อากาศอึมครึมต่อเนื่อง แล้วก็กอบลิน ถ้าเงินไม่พอก็ต้องไปขายตัวหรือทำงานต่างถิ่น พวกวัยรุ่นก็หอบความฝันไปเป็นนักผจญภัยกันเป็นเรื่องปกติ ถ้าจะต้องเป็นแบบนั้นล่ะก็ การตั้งเป้าหมายที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ในกิลด์นักผจญภัยในเมืองหลวงก็น่าจะดีกว่า แต่ว่าถ้าไม่มีการศึกษาและเงิน เรื่องทั้งหมดก็เป็นได้แค่ความฝัน ถ้ามีนักผจญภัยเก่งๆ ช่วยมาที่หมู่บ้านก็คงจะดี นั่นสินะ แต่เดี๋ยวองค์ราชาก็เอาเงินภาษีมาช่วยสร้างกิลด์แล้วละ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญกว่าความฝันและเงินในตอนนี้คือปัญหาเรื่องก็อบลินที่อยู่ตรงหน้า คนหนุ่ม3คนมองหน้ากันแล้วก็ถอนหายใจออกมายาวๆ เพราะอย่างนั้นแหละมั้งถึงได้มีเด็กชายหลบสายตาของพวกเขาแอบเข้าไปในป่าโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นก็อบลิน พวกผู้ใหญ่บอกกันว่ามันน่ากลัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ เด็กชายยังไม่เคยเจอก็อบลิน ดังนั้นเลยตั้งใจจะไปหาพวกมันดูถ้าทำแบบนั้นก็จะได้เอาไปอวดได้ เป็นความคิดง่ายๆที่สมกับเป็นเด็ก ได้ยินมาว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่อ่อนแอที่สุด พวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านจึงรู้ว่าจะขับไล่พวกมันไปได้ ถ้าโผล่มาสักตัวสองตัว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็เขาก็น่าจะปราบพวกมันได้ไม่ใช่เหรอ ถ้าปราบพวกมันลงได้แล้วก็ เขาก็จะยิ่งเอาไปโอ้อวดได้อีก เด็กชายกวัดแกว่งดาบไม้ไปมาแล้วก็วิ่งไปบนทางเดินของสัตว์ที่เขาคุ้นทางเป็นอย่างดี มันเป็นป่าที่ไม่เคยมีมนุษย์เข้ามายุ่งเกี่ยว และบรรยากาศมืดๆแม้จะเป็นตอนกลางวัน มีต้นไม้ขึ้นอย่างหนาแน่น และมีกลิ่นของต้นมอสกับพวกสัตว์ลอยอบอวนอยู่ เป็นสถานที่ที่มักจะถูกเตือนเป็นประจำว่าอันตราย แต่ว่าวันนี้มันยิ่งน่าหวาดเสียวมากกว่าเดิม การที่มันอันตรายและน่าหวาดเสียวนี่แหละ ถึงได้เข้ามาเล่นที่นี่อยู่เป็นประจำ ที่เด็กชายหยุดเดินก็เพราะเขาเห็นรอยเท้าที่ไม่คุ้นตา อยู่ในจุดที่เขามาเล่นอยู่เป็นประจำ มันมีลักษณะเหมือนกับรอยเท้าของตัวเอง แต่ว่าใหญ่กว่า ไม่เหมือนรอยเท้าของหมาป่า หมาจิ้งจอก หรือว่ากวาง กอบลินงั้นเหรอ ตอนที่พูดออกมาแบบนั้นสายลมก็พัดผ่านจนต้นหญ้าพลิ้วไหวส่งเสียงดังซอกแซก เด็กชายกลืนน้ำลาย ภายในปากของเขาแห้งผาก และรู้สึกแสบคอขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ในมือมีเหงื่อออกจนชุ่ม เด็กชายจึงรีบจัดท่าจัดดาบใหม่อย่างรีบร้อน ถ้าเข้ามาก็เข้ามาเลยสิ เขาทำเป็นเก่งแต่เจ้าตัวไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก เขาพยายามตั้งท่าเหมือนจะต่อสู้อย่างเต็มที่ สายลมพัดหอบเอาบรรยากาศเหม็นชื้นลอยมาด้วย มันอยู่ที่ไหน เขาหายใจเข้าออก แล้วก็ก้าวเดินออกไปข้างหน้า กวัดแกว่งดาบไม้ปัดต้นหญ้า ปัดกิ่งไม้ และทุบไม้ฟืนอย่างไร้ความหมาย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่ความเงียบสงัดภายในป่าเท่านั้นที่ตอบสนองกลับมา ไม่มีหรอกเหรออะไรกัน อย่าทำให้ตกใจสิ เด็กชายปาดเหงื่อด้วยท่าทางที่เกินจริง แล้วก็เอาฝ่ามือไปถูเสื้อ พอได้สัมผัสดูก็รู้ว่าเสื้อชุ่มไปด้วยเหงื่อ หัวใจของเขาเต้นรัว พอเด็กชายกลืนน้ำลายลงคอ เขาก็ส่ายหน้าและส่งเสียงดังขึ้นเหมือนจงใจ ดีละกลับบ้านกันดีกว่าทำให้พี่สาวเป็นห่วงมันไม่ดีพอหันกลับไปก็เห็นกอบลินยืนควงกระบองอยู่ตรงนั้นเฮ้ยกอบลินเองก็ตกใจเหมือนกันมันตัวแข็งทื่อในสภาพที่ง้างกระบองขึ้นเหนือหัวความสูงของมันพอๆกับเด็กชายมีปากและดวงตาที่ดูสกปรกผิวสีเขียวคล้ำเล็กน้อยและมีกลิ่นเหม็นเหมือนกับเนื้อเน่ากอบลินงั้นเหรอดาบที่กวัดแกว่งอย่างอัตโนมัติเพราะความตกใจนั้นกระแทกเข้าที่หัวของกอบลินจนเกิดเสียงทุ้มๆเด็กชายคิดในใจว่าสำเร็จแล้วแต่จากนั้นก็รู้สึกเสียใจว่าซวยแล้วทว่ามันสายเกินไปกอบลินเอามือกดที่หัวพลางลุกขึ้นอย่างงนเงนมีเลือดหยดลงมาเด็กชายถึงกับตกตะลึงวินาทีที่กอบลินตัวนั้นตาลุกวาวแล้วร้องคำรามออกมาเด็กชายก็วิ่งหนีสุดฝีเท้าเขาวิ่ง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 ต่อให้เหมือนกับจะหกล้มก็ต้องวิ่งอย่างเอาเป็นเอาตายหกล้มลุกขึ้นยืนแล้วก็วิ่งต่อถ้าวิ่งลึกเข้าไปในป่าอาจจะออกไปนอกป่าได้ก็ได้แต่ถ้าวิ่งออกจากทางเดินในป่าแล้วก็จะขาดสิ่งที่จะใช้ตรวจสอบทิศทางภายในป่าหายใจไม่ทันเริ่มหอบแสบคอปวดไปหมดทั้งตัวขาเริ่มหนักแต่ว่าก็ต้องวิ่งไม่มีเวลาให้หันไปมองข้างหลังถึงจะไม่ได้ยินเสียงของกอบลินแล้วแต่อาจจะเป็นเพราะว่าหูอื้อก็เป็นได้เอาเป็นว่าวิ่งไปก่อนห้ามหยุดเด็กชายคิดแต่เรื่องนั้นแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆเอ๊ะที่นี่มันจุดที่เด็กชายวิ่งมาถึงคือสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนภายในป่ามีลานที่เปิดโล่งอยู่มีสถานที่แบบนี้ด้วยงั้นเหรอเนี่ยแล้วก็มีถ้ำอยู่ในที่แบบนี้เด็กชายพยายามส่งอากาศที่หายใจเข้าไปที่สมองพลางเดินไปซุ่มตรงพุ่มไม้เขาไม่ได้คิดจะซ่อนตัวล็อกเขาแค่ก้าวขาไม่ออกแล้วเท่านั้นมีเสียงที่เหมือนกับเสียงอะไรแตกดังขึ้นเด็กชายจึงพยายามปรับลมหายใจของตัวเองให้เป็นปกติแล้วก็ที่ตรงนั้นมีเสียงฝีเท้าที่ฟังดูหยาบกระด้างดังขึ้นเด็กชายหันไปมองตรงนั้นจากพุ่มไม้เขาพยายามใช้สองมือกดเสียงที่หลุดออกมาจากปากมันคือกอบลินแถมยังมีสองตัวพวกมันไม่มีแผลบนหัวถ้างั้นก็รวมเป็น3ตัวแล้วสินะพวกมันคุยกันเจียวจ้าวพลางควงกระบองที่ถืออยู่ในมือแล้วก็หัวเราะกันอย่างหยาบโลนเด็กชายไม่เข้าใจคำพูดของกอบลินแต่พอจะรู้ว่ามันคุยอะไรกันเพราะเวลาที่กำลังจะทะเลาะกันจะมีการปลุกใจกันแบบนั้นนั่นแหละพวกมันจะไปที่หมู่บ้านต้องไปบอกให้ทุกคนรู้แต่ว่าขาของเขาดันเกิดขยับขึ้นมาทั้งที่ไม่ได้คิดจะขยับแท้ๆขาข้างที่ขยับไปทำให้พุ่มไม้สั่นไหวและสายไปแล้วดวงตาสีเหลืองน่ารังเกียจของกอบลินหันมาตรงพุ่มไม้ที่เด็กชายตัวแข็งทื่อขยับตัวไปไหนไม่ได้อยู่หนึ่งในตัวนั้นชี้นิ้วสั้นๆมาทางนี้และกลั้นหัวเราะน่ารังเกียจ1ก้าวและอีก1ก้าวกอบลิน2ตัวค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆฟันของมันกระทบกันจนเกิดเสียงกรุบๆเด็กชายกำดาบไม้จนแน่นต้องหนีต้องหนีเท่านั้นแต่จะหนียังไงล่ะวินาทีต่อมาคอของกอบลินที่อยู่ข้างหลังก็ถูกดาบเสียบทะลุกอบลินอีกตัวหันกลับไปมองทางเสียงของเพื่อนของมันที่ข้างหลังมีกอบลินซึ่งเลือดพุ่งกระจายไปในอากาศแล้วล้มลงกับพื้นเด็กชายได้เห็นเต็มตา นั่นคือนักผจญภัยหมวกเหล็กราคาถูกชุดเกราะหนังซึ่งสกปรกเล็กน้อยที่แขนซ้ายติดโล่ทรงกลมขนาดเล็กดาบความยาวครึ่งๆกลางๆถูกชักออกมาดูแตกต่างกับรูปร่างที่งดงามที่เคยวาดฝันและแตกต่างกับนักผจญภัยท่าทางหยาบกระด้างที่เคยแวะมาที่หมู่บ้านเป็นครั้งคราวด้วยผู้ชายคนนั้นคือนักผจญภัยไม่ผิดแน่เริ่มจากตัวแรกน้ำเสียงทุ้มต่ำไร้อารมณ์ความรู้สึกเสียงที่พูดออกมาลอยๆนั้นลอยเข้ามาในหูของเด็กชายอย่างไม่ทราบสาเหตุกอบลินอีกตัวเกิดอาการตื่นตระหนกกอบลินตัวนั้นหันไปมองกระบองที่ถืออยู่ในมือกับนักผจญภัยกับปากทางเข้าถ้ำสลับกันแล้วมันก็ตัดสินใจวิ่งไปที่ทางเข้าถ้ำผลกรรมความโกรธความกลัวมันตัดสินใจจะยัดเยียดเรื่องทั้งหมดนั้นให้กับเพื่อนของมันตอนนั้นเองนักผจญภัยก็ดึงดาบออกจากศพของกอบลินที่ตายแล้วตัวที่สองเขากล่าวเช่นนั้นแล้วง้างดาบปามันออกไปสมองถูกเสียบทะลุจากหัวด้านหลังเด็กชายไม่เข้าใจแต่ว่ากอบลินบิดตัวพลางล้มหน้าคว่ำลงไปกอบลินที่ล้มลงไปหมอบอยู่กับพื้นชักกระตุกสักพักก่อนที่มันจะแน่นิ่งไปพอนักผจญภัยครางออกมาเสียงต่ำๆเขาก็เดินไปที่ศพของกอบลินตัวที่สองด้วยท่าทางการเดินที่หยาบกระด้างเขาชักดาบที่มีสมองติดขึ้นมาเป็นสายจากนั้นก็เดาะลิ้นก่อนจะทิ้งดาบเล่มนั้นไปเขาหยิบของที่ชวนให้คิดว่าเป็นดาบสั้นจากเข็มขัดของกอบลินขึ้นมาดูเอ๊ะไม่สิไม่ได้ยังก่อนคำพูดต่างๆหมุนวนแล้วก็หลุดออกมาจากปากของเด็กชายยังมีอีกตัวอยู่ข้างนอกการตอบสนองของนักผจญภัยเร็วจนตามองแทบไม่ทันเขากลับหันหลังง้างดาบสั้นกับเล็งเป้ามาพร้อมกันเกิดเสียงแหวกอากาศพร้อมกับเสียงกรีดร้องจากนั้นก็มีของหนักๆตกลงบนพื้นสิ่งที่เลือดพุ่งออกมาจากคอสิ้นใจอยู่ด้านหลังของเด็กชายห่างออกไปไม่ไกลคือกอบลินตัวเมื่อกี้เด็กชายเพิ่งจะรู้ตัวเอาตอนนี้ว่าเกือบจะถูกฆ่าตายดาบไม้หลุดออกมาจากมือของเขาเกิดเสียงดังก้องแก้งที่เท้าเท่านี้ก็เป็น3ตัวนักผจญภัยกล่าวเขาเดินเหยียบต้นหญ้าแหวกพุ่มไม้แล้วเดินมาใกล้ๆถุงมือหนังที่ถูกใช้มาจนเก่านั้นเก็บดาบไม้ที่หล่นอยู่บนพื้นขึ้นมายื่นให้กับเด็กชายเอ๊ะขอโทษนะพอเด็กชายรับดาบไม้ไปด้วยความตกใจนักผจญภัยก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบและทุ้มต่ำแต่ก็ฟังได้อย่างชัดเจนช่วยได้เยอะเลยเขากล่าวเช่นนั้นจากนั้นเด็กชายก็จ้องมองดูนักผจญภัยเดินเข้าไปในถ้ำโดยไม่หันกลับมามองเขาเลยเดี๋ยวเถอะพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเข้าไปในป่านะขอโทษครับพี่สุดท้ายตอนที่พยายามจะกลบเกลื่อนด้วยการวิ่งเข้าไปในวัดพี่สาวก็รู้เรื่องราวทั้งหมดเพราะไม่มีที่เที่ยวเล่นที่ไหนจะทำให้เป็นแผลขีดข่วนไปทั้งตัวได้นอกจากที่นั่นอีกแล้วเด็กชายถูกดึงหูลากตัวกลับไปถึงบ้านสิ่งที่เขารออยู่คือพายุของการอบรมสั่งสอนการรักษาบาดแผลและอาหารเย็นเด็กชายได้รับการทายาที่แสบมากพันผ้าพันแผลก่อนที่สุดท้ายจะถูกตีหนึ่งทีจนเด็กชายกระโดดใจจริงของเขาอยากให้ทำเบาๆกว่านี้สักหน่อยแต่เขาก็ไม่ได้พูดมันออกมา จริงๆเลยเข้าใจตรงไหนกันเนี่ยเธอไม่ได้เข้าใจเลยไม่ใช่หรือไงตอนที่กินข้าวพี่สาวก็บ่นอุบอิบไม่หยุดเช่นนั้นก่อนที่สุดท้ายจะถอนหายใจออกมาดังเฮ้อเอาเป็นว่าโชคดีแล้วกันนะที่ไม่ได้บาดเจ็บร้ายแรงพี่สาวกล่าวเช่นนั้นเธอทำสีหน้าผ่อนคลายเหมือนกับโล่งใจทำให้พี่เป็นห่วงจนได้พอคิดแบบนั้นเด็กชายก็รู้สึกเจ็บใจแปรบขึ้นมาเอ๊ะพวกกอบลินล่ะครับไม่ต้องเป็นห่วงหรอกคุณนักผจญภัยช่วยฆ่าพวกมันตายหมดแล้วละพี่สาวยิ้มแฉ่งราวกับดวงอาทิตย์แล้วบอกเช่นนั้นจากนั้นก็ทำสีหน้าบึ้งตึงพร้อมกับชี้นิ้วไปที่ห้องนอนดังนั้นไปนอนอย่างสบายใจได้แล้วละพรุ่งนี้เด็กคนนั้นจะกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอพี่สาวบอกเช่นนั้นเด็กชายจึงรีบกระโดดลงจากเก้าอี้นั้นเอามือแตะที่ประตูห้องหันกลับมาก่อนจะบอกว่าราตรีสวัสดิ์ครับแล้วก็ ขอโทษนะครับพี่ พี่สาวของเขาก็บอกว่าจ้าราตรีสวัสดิ์นะห้ามทำเรื่องที่มันเสี่ยงอันตรายอีกแล้วนะเข้าใจไหมเด็กชายก็ตอบว่าครับแล้วเขาก็เปิดประตูเดินเข้าไปในห้องแล้วปิดประตูก่อนจะถอนหายใจออกมาเป็นหนึ่งวันที่เหลือเชื่อจริงๆที่ถูกก็อบลินไล่ล่าถูกโจมตีถูกพี่สาวดุแต่ว่าเด็กชายที่มุดเข้าไปในเตียงได้พลิกตัวอย่างกระวนกระวายหันไปมองดาบไม้ที่ตั้งอยู่ตรงกำแพงดาบไม้ที่เคยฟาดใส่ก็อบลินดาบที่นักผจญภัยช่วยเก็บขึ้นมาให้หัวใจของเขาเต้นโคมคามเพราะความตื่นเต้นและความประหม่าในตอนนั้นยังหลงเหลืออยู่ใบหน้าของคนคนนั้นจะเป็นยังไงนะฉันได้เจอกับนักผจญภัยแล้วนะไม่สิไม่ใช่แค่นั้นฉันได้ช่วยนักผจญภัยจัดการก็อบลินมาแล้วนะ เอาเรื่องนี้ไปอวดได้มันต้องสุดยอดกว่าเรื่องที่ได้ไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆในเมืองมาแน่เด็กชายรู้สึกพึงพอใจกับผลลัพธ์ของการผจญภัยแล้วก็หลับตาลงเพื่อรอคอยให้กลับมาเป็นวันพรุ่งนี้อย่างกระตือรือร้นแล้วก็จบตอนที่3ของนิยายเล่มที่4ในเรื่อง Goblin Slayer หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย